ครับยอดดนัยรถสวยจ่าเจตครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
รถสวยจ่าเจตครับ
ก็คืออยู่ที่เพชรบุรี
ครับ
มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างไฟต์นี้
ก็ยอดอีสานยอดธนพัฒน์ยอดเสกสรรครับ
อืมก็คือพวกเพื่อนๆในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ครับผม เจ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเก้า
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
เอ่อห้าสิบแปดห้าสิบเก้า
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับสิริมงคล
ครับ
เคยเจอกันยัง
เคยครับ
กี่ครั้งละ
ครั้งหนึ่งครับ
เจอมาครั้งหนึ่งเป็นไงผลวันนั้น
แพ้พลิกแพ้ครับ
อ๋อพลิกแพ้เข้ามา
ใช่ครับ
วันนั้นต่อยกันที่
รังสิตเนี่ยครับ
รังสิตนี่เหรอ
ครับ
พลิกแพ้ลูกไหนอ่ะ
ก็ยกสี่ครับ
อ๋อไปพลาด
ไปไปรับเยอะ
อืมเลยพลาดแพ้เลยวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ครับ ร้อยสิบแปดครับ
ร้อยสิบแปดแต่วันนี้มาร้อยสิบเก้านะขึ้นมาปอนด์หนึ่งมีปัญหาไหมเวทนี้
ครับ ใช่ครับ ไม่น่ามีปัญหาครับ
คิดว่าถ้าเข้าไปสอบนี่คิดว่าเวทนี้มาเกินหรือมาขาด
เกิน น่าจะมาเกินครับนิดนิดหน่อย
อ๋อคือเหมือนมาวิ่งตอนเช้าเนาะ
ครับผม
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสมบูรณ์แข็งแรงเรียกไฟต์นี้ต้องมาเอาคืนแล้วว่างั้นเถอะได้
ใช่ครับ
ล้างแค้นหน่อย
ครับ
อืมอ่ะไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
ก็ สี่โลครับ
สี่โลได้
ประมาณสี่โล
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดได้กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็เยอะอยู่ครับ
หลักร้อยแล้วเนาะ
จาก
เราคนจังหวัด
หนองคายครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ ตอนนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเต็มที่แน่นอน
เต็มที่แน่นอนเนาะพร้อมต้องเอาชัยชนะแล้วนะต้องล้างตาให้ผ่านนะโอเคขอบคุณมากน้องชายครับ
ครับ ครับ